โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map นี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเสียเวลากันเกินไป ไปดูเลยครับสคริปต์เป็นยังไง เอาละครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นพวกฟาร์มครับ เลือกได้ครับว่าจะใช้หมัด ปืน ดาบใช้ฟาร์ม อันนี้เป็น speed ในการตีนะครับ ก็เลือกเอาเลยครับว่าจะให้มันไวแค่ไหน มาเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดู ระหว่างรอมันบินไปก็ขอรีวิวเองต่อ ก็ตรงนี้ครับก็เป็นฟาร์ม Elite Hunter นะครับ ต่อมาก็ฟาร์มพวกกล่อง แล้วก็ตี pirate นะครับ ตีพวกโจรสลัด ฟาร์มบนนะครับ ข้างล่างฟาร์มบนก็จะเป็นเฮียเด็กแว้นข้างบ้านช่างแม่งครับก็มาก็ข้างล่างฟาร์มบนก็เป็นโมจิดันโมจิทุยฟาร์มบอสโมจิพูดผิดพูดถูกอยู่แล้วพูดผิดพูดถูกอยู่แล้วนี่ครับการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับฟาร์มอย่างไวอะไอ้เหี้ยทุยโทษครับโทษครับพูดไม่ดีขอโทษก็ต่อมาครับก็เป็นฟาร์ม mastery แล้วก็ฟาร์มอะไรนะเอาเฮ้ยเลื่อนไปไหนเดี๋ยวขอปิดฟาร์มก่อนนะก็จะมีฟาร์ม mastery แล้วก็ฟาร์มหาขี้สังเกต แล้วก็ฟาร์มบอสครับ ต่อมาก็เป็นแถบเมนูต่อไปก็จะเป็น speed ในการ warp ไปตีนั่นไปตีนี่ ก็พวก FPS อะไรต่างๆ ต่อมาก็เป็นฟาร์ม item แบบหา item อัตโนมัติ ก็มีตามนี้เลยครับ ใครอยากหาอะไรก็กดเอานะแถบต่อไปก็เป็นในพวกเกี่ยวกับทำเผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำการตีคนอัตโนมัติก็มีนะครับ ต่อมาก็เป็น Player ก็พวก PVP นะครับ เปิดนะครับ Hitbox Aimbot อะไรก็เปิดไปครับ อยากเปิดอะไร เปิดไปเลยครับ มีเปิดเผ่า auto ด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็น EPS บอกตำแหน่งนะครับ ก็จะมีพวกผลพวกอะไรต่างๆ นี่ก็ใส่ตัวเลขมันเป็นแบบหลอกเฉยๆครับ ก็จะมี dash แบบไม่ cooldown แล้วก็ Infinity Infinity จุ้ย Infinity อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลงดันนะครับ เลือกเอาเลยครับ อยากลงดันอะไร เลือกเอาเลย ตรงนี้ก็ teleport ไปนั่นไปนี่ครับ ก็ปกติของสคริปต์อยู่แล้วครับ ต่อมาก็เป็นแท็บซื้อของต่างๆนะครับ อยากซื้ออะไรก็กดซื้อเอาครับ ถ้ามีตังค์นะ ถ้าไม่มีก็ฟาร์มก่อน ตรงนี้ก็เป็น auto ซื้อผลนะครับ อันแรก อันที่สองเป็นการกินผลอัตโนมัติครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอลองสุ่มผลเลยแล้วกัน ผลมังกรฟับ เหี้ย ผลน้ำแข็ง มียังวะ เหี้ยกูมีอีก โอ้ ก็โอเคครับ สคริปต์ก็มีประมาณนี้นะครับ เอาว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บ